อ่านหนังสือยังไงให้จำได้ อ่านหนังสือแล้วจำไม่ได้ คงมีหลายๆคนที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่านหนังสือแล้วจำไม่ได้สักที เป็นปัญหาที่หลายคนคุ้นเคยกันดีแน่นอน สาเหตุที่เราอ่านแล้วจำไม่ได้ เป็นเพราะความจำของเรามี forgetting curve หรือกราฟการลืมนั่นเอง ที่อธิบายว่าเปอร์เซ็นต์ความจำของเราจะลดลงในแบบกราฟ exponential ตามระยะเวลาที่ผ่านไป ยิ่งเวลาผ่านไปเราก็ยิ่งลืมมากขึ้น แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะไม่ลืมข้อมูลพวกนี้ล่ะคะ เราเอาชนะกราฟแห่งการลืมนี้ได้ คำตอบก็คือเราต้องมีการทบทวนซ้ำอีกครั้ง เคล็ดลับที่ควรนำไปใช้และดีต่อความจำก็คือเคล็ดลับที่เรียกว่า Spaced Repetition ซึ่งมันเป็นการวางแผนอ่านหนังสือให้ทัน คือ Spaced Repetition คือการทบทวนเนื้อหาซ้ำโดยเว้นระยะห่างออกเป็นช่วงๆ โดยปล่อยให้เราลืมข้อมูลบางส่วนไปก่อน แล้วกลับมาทบทวนซ้ำอีกครั้ง แล้วถ้ากระบวนการทบทวนซ้ำนั้นทำให้เราดึงข้อมูลออกมาใช้เยอะๆ เราก็ยิ่งจะมีความจำที่แม่นมากขึ้น การใช้ Space เว้นระยะห่างในการทบทวนหนังสือ เช่น ทบทวนซ้ำวันพรุ่งนี้หรืออีก 3 ครั้งทบทวนอีกซ้ำ หรือสักสัปดาห์ถัดไปเดือนถัดไปก็จะช่วยให้เราสะสมข้อมูลเพิ่มได้มากขึ้น จนทำให้การทบทวนในครั้งหลังๆ ใช้เวลาน้อยกว่าครั้งแรกมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟความจำของเราเริ่มต่ำลง แต่เรามาทบทวนใหม่อีกครั้ง ความจำของเราก็จะกลับไปสู่ความจำเดิมและสามารถจำได้แม่นมากขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ในระยะเวลาที่ห่างกัน ก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าการเรียนรู้ทีเดียวทั้งหมดเลย จากงานวิจัยพบว่าการท่องคำศัพท์โดยเว้นระยะห่างสักพักก่อนที่จะทวนนั้นทำให้จำคำศัพท์ได้มากที่สุด มีประสิทธิภาพมากกว่าการทวนศัพท์ติดๆกันทีเดียว เช่น ถ้าเราอ่านหัวข้อในตอนเช้า แล้วเราก็กลับไปทวนใหม่อีกครั้งในตอนบ่าย ส่วนตัวแล้วการใช้เทคนิคสเปซคือการเว้นระยะห่างในการทวนเนี่ย ให้เราเขียนหัวข้อที่เราต้องการจะทวนนะคะ แล้วก็เขียนว่าเราจะทบทวน 3 วันครั้ง 5 วันครั้ง หรือ 1 เดือนครั้งนะคะ มันก็จะทำให้เราได้ความจำที่มากกว่าการอ่านก่อนที่จะสอบ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราจำได้มากขึ้น แนะนำให้ทบทวนเนื้อหาที่เราไม่แม่นมากที่สุดก่อนนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการอ่านหัวข้อสุดท้ายมาก็ได้ บางที เรา เริ่มต้นก่อนที่จะทบทวนทั้งหมด บางคนคิดว่าจะทบทวน topic นี้ให้แม่นๆก่อน ก็จะไม่ทบทวน topic อื่น พอ topic นี้แม่นแล้ว พอไปเรียนเนื้อหาใหม่ ก็ลืมเนื้อหาเก่า หลักของ topic ที่จะออกสอบเราก็ต้องทบทวนในหลายๆ topic ไปเลย เช่น ทบทวนเนื้อหานี้สัก 20 นาที แล้วทบทวนเนื้อหาอื่นอีก ในระหว่างทวนหนังสือเนี่ย เราควรจะทวนโดยใช้ Active Recall คือเป็นการพยายาม retrieve ข้อมูลหรือระลึกข้อมูลที่เราต้องการออกมาดึงออกมาใช้ให้ได้นั่นเอง เราจะทวนยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด จากที่เคยพูดถึง Active Recall เรียนน้อยกว่าแต่ฉลาดกว่า เป็นการดึงข้อมูลที่เราใช้ นำข้อมูลที่เราใช้ เช่น พยายามดึงเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยออกมาใช้ ยิ่งเราพยายามดึงเนื้อหาในความจำของเราออกมาใช้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เราจำได้มากขึ้นนะคะ การฝึกทำข้อสอบเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยให้เราสามารถทำตามเป้าหมายในการเรียนได้สำเร็จ จากงานวิจัยของคุณจอห์น ดันบันกี้ ปี 2013 การเรียนวิธีต่างๆเนี่ย การทำสรุปไฮไลท์ จำตัวย่อจะเป็นภาพและอ่านซ้ำนั้นน่ะ จะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างน้อย หรืออาจจะได้ผลในบางสถานการณ์เท่านั้นนะคะ เช่นการจำเป็นตัวย่อนั้นบางครั้งอาจจะนำไปใช้ได้จริงยาก เพราะว่าไม่ใช่ทุกเนื้อหาที่จะสามารถนำมาทำเป็นตัวย่อได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ วิธีการอ่านซ้ำและไฮไลท์เองก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเสมอไป งานวิจัยนี้คือแนะนำให้ใช้เทคนิคแบบอื่นแทน เช่น การทำข้อสอบ จากงานวิจัยพบว่าการฝึกทำข้อสอบนั้นจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเนื้อหาแบบไหนก็ตาม ซึ่งจากการทดสอบแล้ว เพื่อให้กลุ่มนักเรียนที่ทำข้อสอบหลังจากเรียนจบ พบว่าประสิทธิภาพในการเรียนนั้นเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 10-15% เชียวค่ะ เมื่อเทียบกับการเรียนที่ยังไม่มีการทำข้อสอบ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยอื่นๆที่พบว่าการทวนด้วย Active Recall มีประสิทธิภาพมากกว่าการอ่านทวนซ้ำหรือ ทำ แบบฝึกหัดเพียงอย่างเดียว การทำ Active Recall คือการพยายามดึงเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาใช้จริงและ Apply กับโจทย์โดยการฝึกทำข้อสอบหรือเทคนิคอื่นๆประกอบกันไปด้วย เช่น เทคนิค Feynman ที่สามารถช่วยเรื่องของ Active Recall ได้นะคะ คือหลังจากเรียนเนื้อหาแล้วให้เราปิดหนังสือ พยายามอธิบายเนื้อหานั้นตามที่เราทำความเข้าใจมา อาจจะอธิบายให้คนอื่นฟัง หรือเขียนเป็นแผนภาพให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ ไม่ใช่แค่การลอกโน้ตจากหนังสือนะคะ จากนั้นจึงค่อยเปิดหนังสือเช็คอีกทีหนึ่งว่าเราเข้าใจถูกครบถ้วนหรือเปล่า แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงมาแนะนำนะคะ ก็คือการตั้งคำถามตั้งโจทย์ขึ้นมาเองเลย การตั้งโจทย์ขึ้นมาเป็นข้อสอบกากบาท ซึ่งเราอาจจะสามารถเอาไปถามเพื่อนๆ การที่จะคิดโจทย์ออกมาได้เนี่ย ต้องอาศัยความเข้าใจเนื้อหาก่อนนะคะ ในระดับหนึ่ง แล้วก็จะต้องมีการอธิบายและเฉลยไว้ด้วยนะคะ เราอาจจะเอาไปถามเพื่อนหรือถามตัวเองก็ได้ ให้เรารีวิวเนื้อหาบทนี้ดูว่าจุดประสงค์ของเนื้อหาต้องการให้เรารู้อะไรบ้าง ดูจุดประสงค์เหล่านั้นแล้วเราสามารถตอบคำถามได้ครบหรือเปล่า อีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถนำมาใช้ได้ก็คือการใช้ flashcard แอปที่นิยมมากคือ Anki Card คือถ้าเรารู้สึกว่าจำไม่ค่อยได้ เราสามารถกำหนดให้แอปโชว์คำศัพท์นี้อีกครั้งได้นะคะ หลังจากผ่านไป 10 นาที หรือถ้าพอเราจำได้แล้ว เราก็กำหนดว่าให้เราทวนอีกครั้งหลังผ่านไป 1 วัน ซึ่งช่วยในเรื่องของ Spaced Repetition ได้ดีมาก ถ้าเป็นแอปพลิเคชันบน iOS ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ทุกเนื้อหาที่เรียนจะเอามาใส่ใน flashcard ได้หมดนะคะ เราควรดูด้วยว่าเนื้อหาแบบไหนที่เราควรใช้ flashcard จริงๆหรือเปล่า ยิ่งเราทดสอบตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจำเนื้อหาได้แม่นมากขึ้นใช่ไหมคะ การทดสอบตัวเองเป็นแม้เพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจจะคุ้มค่ามากกว่าอ่านทวนซ้ำ4ครั้งด้วยซ้ำ บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้ายังไม่ได้เรียนจะทำข้อสอบได้ยังไง คุณเดวิด แอปตาได้ให้เหตุผลว่าการทำข้อสอบนั้นมีประโยชน์อย่างมาก แม้แต่ก่อนเรียนเนื้อหา เพราะมันช่วยให้สมองเราได้รู้ว่าเราจำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง แถมถ้าเราทำผิดเรายิ่งจะจำได้แม่นมากขึ้น ซึ่งตอนสอบเข้ามหาลัยก็ใช้วิธีอัพจากการอัพข้อสอบไปเลย ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและคุ้มเวลามากที่สุดเลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่ามัวแต่ท่องจำเนื้อหาเพียงอย่างเดียว เราต้องเข้าใจมันด้วย ยิ่งเราเข้าใจเนื้อหามากเท่าไหร่ เรายิ่งพึ่งพาความจำน้อยลงนะคะ หลายครั้งที่เราจำเนื้อหาไม่ได้แต่อาศัยหลักการที่เราเข้าใจอยู่แล้วมา apply ก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ การที่เราเข้าใจเนื้อหานั้นแสดงว่าเราต้องสามารถอธิบายหัวข้อเหล่านั้นได้ ตามหลักการของเทคนิค Feynman นั่นเอง สรุปแล้วการทวนหนังสือให้จำได้แม่นมากขึ้น ควรทวนโดยใช้เทคนิค Spaced Repetition คือทวนแล้วเว้นระยะเวลาห่างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นวันต่อไป 3 วันถัดไป สัปดาห์ถัดไป หรือเดือนถัดไปนั่นเองค่ะ เทคนิค Active Recall คือทวนโดยที่ให้เราพยายามระลึกถึงข้อมูลด้วยตนเอง ไม่ใช่แค่การอ่านโน้ตหรืออ่านตัวที่ไฮไลท์เฉยๆ และที่สำคัญนะคะ เรียนด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ท่องจำเพียงอย่างเดียว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้มาฟังข้อมูลดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่กดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ